เคยสังเกตกันไหมครับผมว่าในแคนเราเนี่ยมันมี clan effect นะครับผมหรือที่เรียกกันว่า บัฟแคนนะครับผม เคยสงสัยไหมครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันช่วยอะไรนะครับผมโดยเฉพาะเนี่ยนะครับผมสับไวขึ้น เคยรู้บ้างหรือเปล่าครับว่ามันช่วยได้จริงไหมมาครับเดี๋ยวจะเริ่มสับให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะ อันนี้ผมสับสดนะครับผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะมองว่ามันไวขึ้นหรือเปล่านะครับผมนี่ครับอันนี้ผมสับสดปรับปุ่มปกตินะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะเข้าไปอธิบายความสามารถของ Clan Effect ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเชิญรับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและคลิปนี้แน่นอนนะครับผมคลิปนี้จะทำให้คุณเนี่ยหันไปสนใจแคนตัวเองมากขึ้นนะครับผมจัดไปนะครับผม ก็คือ Clan Effect นั่นเองนะครับผมผมว่าหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะอีกหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะครับผมแต่เอาเป็นว่า คลิปนี้เนี่ยผมยืม ไอ ดี พี่ผมมานะครับผมเออก่อนมารีบานเนี่ยนะแคนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็เป็นแคนบอสโคสปอร์ตถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ นะอยากเข้าแคนไปติดต่อกันได้นะครับผมมาครับผม Clan Effect นะครับผมแน่นอนว่ามันมีนะฮะหลายอย่างเลยใช่ไหมเออ นะครับผมมันก็เพิ่มนะครับผมอย่างอันแรกเนี่ยเพิ่ม อี พี นะครับผมแบบ อี พี มันก็จะเพิ่มขึ้นบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ point เนี่ยเพิ่มบวก อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็อะไรวะเกิดไวขึ้นนะครับผมแบบเนี้ยลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้เกิดไวขึ้น เอช พี นะครับผมเพิ่มสูงสุดเลเวลสี่เนี่ยก็แน่นอนว่า ก็ตามที่เขาบอกนะระยะเวลาอมตะเพิ่มขึ้นอันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะก็ไอตอนตัวกระพริบนะผมและพระเอกของเราเนี่ยผมมั่นใจว่า ไอเนี่ยเนี่ยมันน่าจะโกงที่สุดแล้ว <laughs> จริงๆไอนี่มันน่าจะโกงที่สุดแล้วนะครับผมน่าจะโกงที่สุดแล้วนะครับผมนั่นก็คือเวลาในการเปลี่ยนอาวุธลดลงหรือสับไวนั่นเองเนี่ยเวลาสับปืนเนี่ยเออก็อย่างที่เห็นกันต้นคลิปนะผมแล้วก็วางระเบิดนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผม ก็นะวางไวกู้ไวขึ้นนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะกระสุนสำรองเนี่ยเพิ่มขึ้นบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แม่งก็เพิ่มจริงแหละไอความสามารถแคนทั้งหลายแหละเนี่ยมันจะสามารถนะมันจะสามารถทำยังไงให้แบบมาถึงเลเวลตันได้ขนาดนี้เนี่ยคุณสังเกตไหมว่าไอเหรียญที่ได้รับในสัปดาห์นี้เวลาเล่นเอาเป็นว่าเวลาเล่นดีกว่ามันจะขึ้นทางซ้ายจอเออมันจะขึ้นทางซ้ายมุมซ้ายอ่ะครับมันจะขึ้นตลอดเลยนะครับผมหรือก็ไป war clan นะครับผมไป war clan นะครับผม war clan ก็น่าจะเพิ่มขึ้นเยอะนะครับผมก็จะทำให้สะสมเหรียญนะครับผมเพิ่มขึ้นได้เยอะนะครับผมถามว่าทำไมไม่เล่นตัวละครตัวเองถามว่า บัฟแคนทั้งหลายไม่มีหรอก็อยากจะบอกว่า <laughs> แคนผมไม่ค่อยมีคน on นะครับก็เลย ไม่ได้บัฟแคนเลยแล้วก็ไม่ได้ war clan ด้วย ก็เลยนะครับผมก็เลยไม่มีบัฟแคนแต่คลิปนี้นะครับผมแน่นอนว่า ต้องมีคนถามแน่นอน ว่า พี่ครับลองถอดสับไวดูหน่อยและลองไปสับดูในเกมหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงโอเค ลองดูนะ อ่ะมาเดี๋ยวลองสับดูนะผมแบบไม่มีสับไวจะเป็นยังไงนะ โอ้โห <laughs> สับสดนี่คือแบบสับตอนไม่มีสับไวนี่คือมันค่อนข้างจะสับยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับผมนะ คือยังไงอะ ยังไงอะสับสดของผมเวลาแบบมีสับไฟอย่างเงี้ยมันจับจังหวะ มันจับจังหวะได้เงี้ยเออมันก็จะชินแบบนั้นแต่พอไม่มีสับไฟปุ๊บมันจับจังหวะยากนิดหนึ่งนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงคิดว่ามันไวขึ้นหรือเปล่านะผมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะผมมาเดี๋ยวไปเล่นกับคนเลย มา อืมระเบิดไปหนึ่งลูก ระเบิดไปหนึ่งลูกเดี๋ยวก่อน มีธนูทั้งที มันต้องเล่น มันต้องเล่นแมทคิว มาเลยมาเลยโอ้โหหัวแตกไอ้สัสเลย มา จะเอาก็บอกจะเอาก็บอก โอ้โหผมมองเห็นว่ามันไวขึ้นอย่าง <laughs> มันยังไงมันไวขึ้นเห็นเห็นเลยอ่ะอันเนี้ย <laughs> จริงๆ ตอนมันสับอะครับตอนมันสับเนี่ยเห็นเห็นได้ชัดเลยว่าแม่งไวขึ้นจริงนะครับเออ เฮ้ย เพิ่มเลือดก่อน นะครับเป็นไง ลองมองดูดีๆนะผมมันไวขึ้นนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งจริงๆ แต่ก็ โอ้โหเล่นแบบนี้นี่ต้องจับจังหวะในการสับใหม่อ่ะ โอ้ย อืมเอาระเบิดอมยิ้มไปเอาไปอมนะเอาไปยิ้มเลยเอ้าชิบหายปาระเบิดติด ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ อึบ ไม่ตายด้วย โอ้โห เพิ่มเลือดก่อนเอ้าชิบหายเกือบเพิ่มให้มันแล้ว อืม มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับ ผมสับไวขึ้นนะครับ เป็นไงครับ โอ้ยโอ้ยโอ้โหตัวกระพริบอือหือ แหม ไหนมันมีตัวไหนเปรี้ยวๆป่ะ มาดิ โอ้โห ตอนนี้แม่งอย่างกับสงครามโลกนะครับระบงระเบิดได้โคตรเยอะระเบิดเยอะจังเยยอุ้ย เอาปะล่ะ เฮ้ย เอาแมทคิวเฉยแมทคิวเฉยอืออือเดี๋ยวก่อนระเบิดมาเยอะจังวะ อืม อือเอาดิเอาเอาเว้ยเอาเว้ย เอา โอ้โห ผมจะเล่นธนูซะหน่อยยังได้ระเบิดอีกนะ โอเคนะครับผมระเบิดมันเยอะเหลือเกินจริงๆก็จะจะยิงสับยิงสับยิง ตอนนี้ศัตรูค่อนข้างที่จะเยอะ เอาระเบิดไปเด็ก เป็นไงแล้วเอาไปอมเออเป็นไงเอ้ยระเบิดกูแม่นจังวะ เฮ้ย เอาจริง โอ้โหเมื่อกี้นี่ถึงกับ ตะลึงตัวเองไปเลย อือหัวแตก เป็นไงล่ะดูทรงพลังขึ้นปะล่ะเฮือนี่อ่ะเป็นไงล่ะ อ่าระเบิดไปอมอุ้ยอือ อือใจเย็นครับพี่ ตอนปาระเบิดอยู่เนี่ยแหมไม่ไม่ควรเอ้ยซอมบี้ปะโอ้ไม่ทันละ เฮ้ยเอาปืนเก็บมาได้ด้วยเย็ดเค ไอ้สัส เอา ทำไมมันเก็บปืนไม่ได้อะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ท่านผู้ชมเห็นอะไรปะ มาลูกมาเลยลูกมาลุยกันเลย โอ้โหบาเลตแม่งมาแล้ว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  อย่านะอย่านะอย่านะ เอออ่า ไงแล้ว double kill เอ้ย double kill เข้าใจปะ แม่งรู้แล้วล่ะแม่งรู้แล้วว่ากูมาแม่งรู้แล้ว ไหนวะอีกตัวนึงโอเค แม่งเอ้ยเมื่อกี้ตกใจด้วย โดดไปปุ๊บโอ้โหคิดว่าจะมีแค่สองตัว แม่งมีตัวอ้วนแม่งโดดมาหา โดดมาก่อนแล้วเออโดดมาหามันก่อนเลย นะครับ มาเด้อุ้ยอุ้ยอุ้ย Barrett อุ้ยอุ้ย Barrett อุ้ย Barrett เหยียบเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเลิกเหยียบหน่อยเอ้าปาระเบิดติดตรงนี้ละกูเซ็งว่ะ อืม Barrett อยู่ไหนวะ Barrett เราหรือ Barrett มันวะเฮ้ย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะ triple kill ไหนอ้าวหลังเหรออ่ะไหนวะ ไม่มีเนี่ย เดี๋ยวตัวเดียวฮะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ เสร็จครับผมจบฮะ <laughs> แม่งอย่างโกงเลยความรู้สึกมันเห็นได้ชัดเลยว่ามัน มันโกงอยู่ดีอะถึงจะเพิ่มเอ้ยถึงจะ เนี่ย ลบ ลบเวลาในการสับไวอะเอ้ยลดในการ ลดระยะเวลาในการสับปืนอะเออถึงจะลบแค่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ก็โกงอยู่ดีอะ โอ้โห Barrett ชัดเจน บินไปแล้ว Barrett
Double kill. Triple kill.
โอเค ขอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณพี่อ้วนพี่อ้วนอย่าบัง เลยตัวเดียว ยิงสับเล่นแล้ว อ๋อมันไง แม่งไวขึ้นนะฮะ <laughs> มันวะเฮ้ย เฮ้ยรถไฟรถไฟโอ้ยแล้วไปแล้วไป โอเคเรียบร้อยจบ
Blue team win.
โอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะผมหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานและหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายๆคนกันด้วยนะครับผมนะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะผมนะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนั่นเองนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมบ๊ายบาย